มีอุปสรรค เข้มโดนคนมโนจับแยกมุกดาสร้างคู่จิ้นคู่ใหม่ นอกจากเข้มหัสวีร์ยังเผยข่าวความสัมพันธ์คู่จิ้นมุกดานรินทร์รักษ์แล้ว ในงานเปิดตัว Ambassador Easy Money เข้มหัสวีร์ก็ยังตกอกตกใจที่นักข่าวสัมภาษณ์ว่า แฟนๆ คนอื่นก็มีการลงเรือจิ้น ว่าที่คู่วายใหม่ล่าสุดยูโรยศวรรธน์กลายเป็นคู่จิ้นยูโรเข้มซะงั้น ถ้ามองในมุมมองคนทั่วๆไปอาจจะมองว่าเป็นเพื่อนร่วมสถานีที่สนิทกันมาก แต่ด้วยความเป็นเข้มหัสวีร์ไปคู่ไหนก็หลายคนก็อยากจะจิ้นไปหมดเลยนะครับ เข้มหัสวีร์เปิดเผยว่ากับยูโรเป็นเพื่อนสนิทมากๆ หอมแก้มกันได้ แถมยูโรเป็นคนขี้เล่นมาก ออกแนวเล่นๆขำๆมากกว่าจริงจัง คนมันขี้เล่นน่ะเนาะก็ต้องตามใจมันหน่อย ยูโรเป็นคนขี้เล่นมาก ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการจนถึงตอนเนี้ยเข้มหัสวีร์ก็ดังมากๆแล้ว มันก็ยังขี้เล่นไม่หยุดเลย หลายคนก็อยากจะจิ้นกันเหลือเกินเนาะดังไม่ดังแค่ไหนถึงขั้นมีการตั้งแฮชแท็กว่าหัสวัตพร้อมลงเรือจิ้นกันไปเลยจ้า เอาเป็นว่าเข้มยังยืนยันว่ายูโรเป็นเพื่อนสนิทจริงๆ ไม่มีอะไรจ้า ขอให้ทุกคนสบายใจกันได้ เพราะยังไงเข้มมุกดาก็ forever เนาะ